ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความตึงเครียดที่ก่อตัวหนาแน่น ราวกับพายุฝนเหนือแนวชายแดนไทยและกัมพูชา เส้นแบ่งอธิปไตยที่เคยเป็นเพียงเส้นสมมุติบนแผนที่ กลับกลายเป็นสมรภูมิทางจิตวิทยา ที่ทั้งภูมิภาคต้องจับตามอง ทุกการเคลื่อนไหว ทุกสัญญาณวิทยุ และทุกความเงียบล้วนถูกขยายความหมายให้ใหญ่กว่าความเป็นจริงหลายเท่า ในห้วงเวลานั้น โลกทั้งใบต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อกระแสข่าวกรองระดับสูง หลุดรอดออกมาจากวงในของชาติมหาอำนาจ ข่าวที่ไม่ได้มาในรูปของเอกสารหรือแถลงการอย่างเป็นทางการ แต่เป็นถ้อยคำที่ถูกอ้างว่า หลุดออกมาจากปากของอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์คำพูดสั้นๆ ที่ฟังดูเหมือนประโยคหลุดปาก แต่กลับสั่นสะเทือนวงการความมั่นคงทั่วโลก เขากล่าวถึงอาวุธลับของไทย อาวุธที่ถูกขนานนามว่ามีพลังเชิงยุทธศาสตร์เหนือกว่าอาวุธนิวเคลียร์ ไม่ใช่ในแง่ของการทำลายล้างเป็นวงกว้าง แต่ในความสามารถในการลบเป้าหมายสำคัญออกจากแผนที่ได้อย่างเด็ดขาดรวดเร็ว และแม่นยำราวกับสายฟ้าฟาด ทันใดนั้นคำว่าข่าวลือก็เริ่มกลายเป็นคำถาม และคำถามก็แปรเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นว่าแท้จริงแล้วประเทศไทยกำลังซ่อนอะไรไว้ภายใต้ความเงียบงันนี้ และหากอาวุธที่ถูกกล่าวถึงมีอยู่จริง มันจะเปลี่ยนกติกาของสงครามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาลหรือไม่ ความเงียบของกองทัพไทยในช่วงเวลานั้น ไม่ได้ช่วยลดกระแสสงสัย แต่กลับทำให้โลกทั้งใบต้องหยุดฟัง เพราะในโลกของสงคราม บางครั้งความเงียบคือเสียงที่ดังที่สุด คำถามที่โลกทั้งใบพยายามหาคำตอบในขณะนั้น เริ่มมีเค้าลางของความจริง เมื่อข่าวจากสนามรบรายงานถึงเหตุการณ์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาคอินโดจีน พื้นที่ป่าทึบและแนวชายแดนที่เคยเป็นจุดปะทะแบบเดิมๆ กลับกลายเป็นศูนย์กลางของปรากฏการณ์ที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกต้องนิ่งเงียบ ในช่วงเวลาเพียงชั่วอึดใจ คลังอาวุธขนาดมหึมาและศูนย์บัญชาการใต้ดินของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการโจมตีจากปืนใหญ่หนัก และระเบิดทำลายล้างสูง กลับหายไปจากสารบบทางทหารราวกับไม่เคยมีอยู่ ทุกสิ่งที่สะสมมานานนับทศวรรษทั้งอาวุธ กระสุน เชื้อเพลิง และระบบสั่งการ ถูกลบออกจากแผนที่ในช่วงเวลาที่สั้นจนน่าเหลือเชื่อ เสียงคำรามที่กึกก้องไปทั่วบริเวณช่องบกและช่องอานม้าในวันนั้น ไม่ใช่เสียงของการยิงตอบโต้ตามแบบแผน แต่เป็นเสียงของการเปลี่ยนยุค เสียงที่ประกาศอย่างไร้ถ้อยคำว่า กติกาเดิมของสมรภูมิแห่งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว นักวิเคราะห์ทางทหารต่างยืนยันตรงกันว่า นี่ไม่ใช่การโจมตีเพื่อยึดพื้นที่แต่เป็นการทำลายสมองของฝ่ายตรงข้ามอย่างเฉียบขาด รายงานภาคสนามระบุว่า สิ่งปลูกสร้างใต้ดินที่เคยถูกเชื่อว่าไม่มีอาวุธใดในภูมิภาคจะเจาะทะลวงได้ กลับละลายและพังทลายลงในพริบตา โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่หนาแน่นราวป้อมปราการ กลายเป็นเศษซากบิดเบี้ยว ราวกับถูกความร้อนจากเตาหลอมขนาดยักษ์แผดเผา เหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปไกลเกินกว่าพรมแดนของสองประเทศ มันทำให้เมืองหลวงของมหาอำนาจต้องเปิดการประชุมฉุกเฉิน และทำให้ศูนย์วิเคราะห์ด้านความมั่นคงทั่วโลกต้องตั้งคำถามใหม่ทั้งหมดว่า ประเทศไทยเข้าถึงขีดความสามารถระดับนี้ได้อย่างไร หรือแท้จริงแล้ว นี่คือผลลัพธ์ของโครงการลับที่ถูกซ่อนอยู่ใต้เงาของความเงียบมาเป็นเวลานาน จากวินาทีนั้นเป็นต้นมาคำว่าการปะทะชายแดนไม่อาจอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป เพราะสิ่งที่โลกได้เห็นคือการแสดงแสนยานุภาพที่เปลี่ยนดุลอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล เมื่อม่านหมอกแห่งความสับสนเริ่มจางหาย ภาพของปฏิบัติการที่เกิดขึ้นก็เริ่มชัดเจนขึ้นทีละชั้น สิ่งที่โลกได้เห็นไม่ใช่เพียงการขึ้นบินของเครื่องบินขับไล่ตามภารกิจปกติ แต่คือการเคลื่อนไหวที่ถูกคำนวณมาอย่างเยือกเย็นและแม่นยำในระดับที่แทบไม่มีที่ว่าง ให้ความผิดพลาด เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในห้วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดภายใต้ภารกิจที่ถูกปิดเป็นความลับสูงสุด นี่ไม่ใช่การบินลาดตระเวนเพื่อแสดงกำลัง และไม่ใช่การทิ้งระเบิดแบบหว่านตามรูปแบบสงครามเก่า สิ่งที่ติดตั้งอยู่ใต้ปีกของอากาศยานเหล่านั้นคือคำตอบสุดท้าย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อจบเกมในครั้งเดียว การโจมตีเกิดขึ้นด้วยความเร็วและความเงียบงัน จนระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม ไม่ทันรับรู้ถึงภัยคุกคามที่กำลังพุ่งเข้ามา นักวิเคราะห์ทางทหารต่างชี้ว่าหัวใจของปฏิบัติการนี้ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของแรงระเบิด แต่อยู่ที่ระบบการนำวิถี และการเลือกเป้าหมายที่แม่นยำอย่างไร้ที่ติ เป้าหมายถูกระบุอย่างชัดเจนในระดับที่สามารถแยกแยะโครงสร้างสำคัญออกจากสิ่งแวดล้อมโดยรอบได้อย่างเด็ดขาด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงเป็นการทำลายล้างเฉพาะจุด โดยไม่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเหมือนอาวุธนิวเคลียร์ตามแบบที่โลกคุ้นเคย นี่เองคือที่มาของคำว่าอาวุธที่เหนือกว่านิวเคลียร์ ไม่ใช่เพราะมันทรงพลังกว่าในเชิงปริมาณ แต่เพราะมันเปลี่ยนวิธีคิดของสงครามไปโดยสิ้นเชิง อาวุธชนิดนี้ไม่ทิ้งมลพิษทางรังสี ไม่สร้างบาดแผลยืดเยื้อให้กับพื้นที่โดยรอบ แต่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะของการเผชิญหน้าได้ในเวลาอันสั้น แสงวาบที่พุ่งลงมาจากฟากฟ้าในวันนั้นไม่ได้เป็นเพียงภาพของการโจมตีทางอากาศ แต่มันคือสัญญาณว่ากองทัพไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของตนเองแล้ว จากกองทัพที่ถูกมองว่าเน้นการตั้งรับและรักษาอธิปไตย กลายเป็นกองทัพที่สามารถใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อสร้างอำนาจการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง และเมื่อฝุ่นควันจากการโจมตีค่อยๆจางหาย สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากของโครงสร้างที่ถูกทำลาย แต่คือคำถามใหม่ที่โลกทั้งใบต้องเผชิญ ว่าในยุคของสงครามสมัยใหม่ อำนาจที่แท้จริงอาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนอาวุธ หากแต่วัดกันที่ความสามารถในการเลือกเวลาเลือกเป้าหมาย และตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดที่สุด เบื้องหลังการโจมตีที่รวดเร็วและแม่นยำ สิ่งที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าแรงระเบิดคือความเงียบของสนามรบ เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามว่างเปล่า ระบบเตือนภัยไม่ส่งสัญญาณใดๆ การสื่อสารขาดหายราวกับถูกตัดออกจากโลกภายนอกในชั่วพริบตา นี่ไม่ใช่ความบกพร่องทางเทคนิค แต่คือผลลัพธ์ของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกออกแบบมาอย่างเป็นระบบ กองทัพไทยไม่ได้เลือกเริ่มต้นด้วยการโจมตีทางกายภาพ หากแต่เลือกปิดตาและปิดหูของศัตรูก่อน การรบในมิติอิเล็กทรอนิกส์ทำหน้าที่ตัดวงจรการรับรู้สถานการณ์ ทำลายความสามารถในการประเมินภัยคุกคาม และทำให้การตัดสินใจของฝ่ายตรงข้ามล่าช้าเกินกว่าจะตอบโต้ได้ทัน เมื่อศัตรูมองไม่เห็นและสื่อสารไม่ได้ การโจมตีจริงจึงกลายเป็นเพียงขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการที่ถูกกำหนดผลลัพธ์ไว้แล้ว นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพไทย จากการสะสมยุทโธปกรณ์ราคาแพง ไปสู่การสร้างระบบที่ประสานข้อมูล การสื่อสาร และการควบคุมสั่งการเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่น สงครามในรูปแบบนี้ไม่ได้วัดกันที่ใครมีอาวุธมากกว่า แต่วัดกันที่ใครสามารถครอบครองข้อมูลและตัดสินใจได้เร็วกว่า ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีของไทย จึงไม่ได้อยู่ที่อาวุธเพียงชิ้นใดชิ้นหนึ่ง แต่อยู่ที่ความสามารถในการทำงานร่วมกันของทั้งระบบ ตั้งแต่การข่าวการรบอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงการโจมตีทางอากาศ ทุกองค์ประกอบถูกเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายเดียว ที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ได้แทบจะทันที สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนวิธีคิดเชิงยุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง กองทัพไทยไม่ได้มองสงครามเป็นเพียงการปะทะกันของกำลังรบ แต่เป็นการแข่งขันของสติปัญญา เทคโนโลยี และการวางแผนล่วงหน้า ในสนามรบเช่นนี้ ผู้ที่สามารถทำให้ศัตรูตกอยู่ในความมืดก่อน ย่อมเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของการเผชิญหน้า และเมื่อความเงียบเข้าครอบงำระบบของฝ่ายตรงข้าม นั่นคือช่วงเวลาที่อำนาจที่แท้จริงได้แสดงตัวออกมาอย่างชัดเจน โดยไม่จำเป็นต้องเอื้อนเอ่ยคำใดๆ ผลสะเทือนที่แท้จริงของการโจมตีครั้งนั้น ไม่ได้หยุดอยู่แค่ซากปรักหักพังของโครงสร้างใต้ดิน หากแต่แผ่ขยายลึกลงไปถึงหัวใจของขีดความสามารถทางการทหารของฝ่ายกัมพูชา เมื่อศูนย์บัญชาการหลักถูกลบออกจากสมรภูมิในพริบตา ระบบสั่งการทั้งหมดก็เข้าสู่ภาวะอัมพาตอย่างสมบูรณ์ หน่วยรบในแนวหน้าที่เคยได้รับคำสั่งอย่างเป็นระบบ กลับตกอยู่ในสภาวะสับสนไร้ทิศทางและขาดการประสานงาน การติดต่อกับส่วนกลางขาดหาย เสียงที่เคยเป็นคำสั่งกลายเป็นความเงียบงันเมื่อไม่มีศูนย์กลางในการตัดสินใจ กำลังรบที่เหลืออยู่จึงไม่ต่างจากกลุ่มกำลังที่ถูกตัดขาดจากสมอง รายงานจากพื้นที่ปะทะระบุว่า ความสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการเสียยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่คือการพังทลายของขวัญและกำลังใจในระดับที่ยากจะฟื้นฟู นายทหารระดับผู้บังคับบัญชาต่างตั้งคำถามด้วยความหวาดหวั่นว่าอาวุธและระบบที่พวกเขาเคยเชื่อมั่นนั้นยังมีความหมายใดเหลืออยู่อีกหรือไม่เมื่อเผชิญกับเทคโนโลยีที่สามารถทำลายทุกอย่างได้ก่อนจะทันตั้งตัวทหารชั้นผู้น้อยในหลายพื้นที่เริ่มแสดงอาการลังเล บางหน่วยละทิ้งฐานที่มั่นบางส่วนเลือกถอยร่นเพื่อเอาชีวิตรอดปรากฏการณ์เช่นนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีแต่คือความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยา ซึ่งส่งผลร้ายแรงยิ่งกว่าการสูญเสียกำลังพลในสนามรบการล่มสลายของศูนย์บัญชาการใต้ดินยังหมายถึงการสูญเสียเครือข่ายข่าวกรองระบบโลจิสติกส์และคลังเชื้อเพลิงสำรองที่เคยเป็นเสาหลักของการทำสงครามระยะยาวเมื่อเส้นเลือดใหญ่ถูกตัดขาด ความสามารถในการต่อต้านหรือยืดเยื้อการสู้รบก็หมดไปโดยปริยายนักวิเคราะห์ทางทหารมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการทำลายขีดความสามารถในการทำสงครามของฝ่ายกัมพูชาอย่างเบ็ดเสร็จโดยไม่จำเป็นต้องเปิดศึกยืดเยื้อหรือแลกมาด้วยความสูญเสียจำนวนมากนี่คือรูปแบบของสงครามสมัยใหม่ ที่มุ่งทำลายโครงสร้างการตัดสินใจและเจตจำนงในการสู้รบ มากกว่าการเผชิญหน้ากันตรงหน้า ในสมรภูมิที่ความเร็วและความแม่นยำกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดการสูญเสียสมองของระบบย่อมหมายถึงจุดจบของความสามารถในการต่อสู้ และสำหรับฝ่ายกัมพูชา วินาทีนั้นคือช่วงเวลาที่ความได้เปรียบทั้งหมดได้พังทลายลงอย่างไม่อาจย้อนคืน แรงกระแทกจากการโจมตีไม่ได้หยุดอยู่เพียงในมิติทางทหาร หากแต่ลุกลามเข้าสู่แก่นกลางของอำนาจทางเศรษฐกิจและการเงินอย่างรวดเร็ว สิ่งปลูกสร้างที่ถูกทำลายลงในชั่วพริบตาไม่ได้เป็นเพียงคลังอาวุธหรือศูนย์บัญชาการ หากคือโครงข่ายทางการเงินที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ฉากหน้าของธุรกิจคาสิโนชายแดนแหล่งหมุนเวียนเงินมหาศาลที่หล่อเลี้ยงทั้งเครื่องจักรสงคราม และเครือข่ายอิทธิพลทางการเมืองเมื่อพื้นที่เหล่านี้ถูกลบออกจากสมการ เงินทุนที่เคยไหลเวียนอย่างเงียบงันก็หยุดชะงักทันที เงินที่ถูกใช้ซื้ออาวุธจ่ายสินบน และประคองอำนาจของชนชั้นนำ ถูกตัดขาดราวกับเส้นเลือดใหญ่ ถูกฟันขาดในครั้งเดียว สิ่งที่หายไปไม่ใช่เพียงทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลแต่คือความสามารถในการขับเคลื่อนกลไกอำนาจจากเบื้องหลังนักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ความมั่นคงเห็นตรงกันว่านี่คือการโจมตีเชิงโครงสร้างที่รุนแรงยิ่งกว่าการทำลายฐานทัพเงินบาป ที่เคยเป็นแรงขับสำคัญของความขัดแย้ง ถูกทำให้ไร้ค่าในเวลาอันสั้น ความเชื่อมโยงระหว่างอาวุธ การเมือง และผลประโยชน์ส่วนตนถูกฉีกกระชากออกจากกันอย่างโหดร้าย ผลกระทบเริ่มปรากฏชัดในระบบการเงินของฝ่ายกัมพูชา ความผันผวนทางเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้น ความเชื่อมั่นของนักลงทุนสั่นคลอน และกระแสเงินทุนเริ่มไหลออกจากพื้นที่เสี่ยง เมื่อฐานรายได้หลักถูกทำลาย ความสามารถในการพยุงเสถียรภาพทางการคลังและการเมืองภายในก็อ่อนแรงลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คำว่าเงินบาปหายไปในพริบตา จึงไม่ใช่คำเปรียบเปรยเกินจริง แต่มันสะท้อนความจริงที่ว่าสงครามสมัยใหม่ไม่ได้ตัดสินกันเฉพาะในสนามรบ หากยังตัดสินกันในเครือข่ายการเงินที่หล่อเลี้ยงความขัดแย้ง การทำลายคลังเงินลับเหล่านี้เท่ากับการตัดเจตจำนงในการทำสงครามของฝ่ายตรงข้ามอย่างถึงรากในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ประเทศไทยเข้าใจดีว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในอาวุธ แต่แฝงอยู่ในเงิน และผลประโยชน์ที่ขับเคลื่อนสงคราม และเมื่อเส้นทางของเงินถูกปิดตาย การเผชิญหน้าที่เคยดูยืดเยื้อก็ยุติลงอย่างรวดเร็ว โดยแทบไม่ต้องลั่นไกซ้ำอีกเลย ทันทีที่แรงสะเทือนจากสนามรบแผ่ขยายออกไปไกลเกินพรมแดน เสียงสะท้อนก็เริ่มดังขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ องค์กรระหว่างประเทศและกลุ่มประเทศในภูมิภาค ต่างเร่งออกแถลงการแสดงความกังวล เรียกร้องให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจ และหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งที่อาจลุกลามเกินควบคุม อย่างไรก็ตาม ท่าทีของมหาอำนาจโลกกลับไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน บางประเทศเลือกแสดงความห่วงใยอย่างเปิดเผย ขณะที่บางประเทศกลับสงวนท่าทีอย่างเงียบงัน ความเงียบนั้นเองที่ทำให้นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ เริ่มอ่านเกมได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เพียงเหตุปะทะชายแดนธรรมดา แต่คือการขยับหมากครั้งสำคัญบนกระดานอำนาจของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก คำกล่าวที่ถูกอ้างถึงจากอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกา กลับถูกตีความใหม่ในมุมมองของนักยุทธศาสตร์จำนวนมาก ว่ามันอาจไม่ใช่คำพูดที่หลุดออกมาโดยไร้การคำนวณ หากแต่เป็นสัญญาณที่ส่งไปยังผู้เล่นรายอื่นให้รับรู้ว่า ขีดความสามารถใหม่ได้ ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และกติกาเดิมอาจใช้ไม่ได้อีกต่อไป จีนและรัสเซียต่างจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะการที่ประเทศไทยแสดงศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ในระดับนี้ ย่อมส่งผลต่อสมดุลอำนาจในอาเซียนและพื้นที่โดยรอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงรัฐกันชนกำลังปรากฏบทบาทใหม่ในฐานะตัวแปรที่ไม่อาจมองข้ามได้อีก ในเวทีการทูต ความเคลื่อนไหวเบื้องหลัง เริ่มเข้มข้นขึ้น การเจรจา การประเมิน และการวางท่าทีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกฝ่ายต่างพยายามอ่านเจตนารมณ์ของไทย ว่าการแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้เป็นเพียงการป้องปรามเฉพาะหน้า หรือคือการประกาศตำแหน่งใหม่ของตนบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ หลังเหตุการณ์นี้ กระดานอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเคลื่อนไหวของประเทศไทยได้บังคับให้ทุกฝ่ายต้องคิดใหม่ คำนวณใหม่ และยอมรับความจริงว่า ผู้เล่นรายนี้ได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในสมการความมั่นคงของภูมิภาคอย่างเต็มตัว ขณะที่สายตาของโลกจับจ้องไปยังการโจมตีจากฟากฟ้า สมรภูมิบนพื้นดิน กลับกำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน และเป็นระบบภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ที่ถูกเรียกว่า ยุทธบดินธรรม และภูผานาคา การรบภาคพื้นดินของกองทัพไทยไม่ได้เน้นความรวดเร็วฉาบฉวย หากมุ่งสร้างความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่ยั่งยืน หน่วยกำลังหลักเคลื่อนเข้ายึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ โดยเฉพาะจุดสูงข่มทางภูมิประเทศที่เคยถูกใช้เป็นฐานยิง และจุดควบคุมการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม การเข้าควบคุมพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการยึดพื้นที่บนแผนที่ แต่คือการแย่งชิงความได้เปรียบทางยุทธวิธีที่กำหนดทิศทางของทั้งสมรภูมิ อาวุธภาคพื้นดินที่ถูกนำมาใช้ สะท้อนให้เห็นถึงการพึ่งพาศักยภาพภายในประเทศ ระบบอาวุธแบบหลายลำกล้องที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทย แสดงขีดความสามารถที่เหนือกว่าระบบเก่าของฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจน ทั้งในด้านความแม่นยำ ความเร็วในการตอบสนอง และการประสานงานกับหน่วยข่าวกรองในสนามรบ เป้าหมายถูกชี้นำอย่างเฉียบคม ราวกับมีดวงตาที่มองเห็นทุกการเคลื่อนไหวในป่าลึก ยุทธศาสตร์ภาคพื้นดินนี้ไม่ได้มุ่งทำลายล้างโดยไร้ทิศทาง หากมุ่งตัดเส้นทางลำเลียงเสบียง และเชื้อเพลิงของฝ่ายตรงข้าม เมื่อระบบโลจิสติกส์ถูกบีบคั้น ความสามารถในการต่อต้านก็ลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศัตรูถูกบังคับให้เลือกระหว่างการถอยร่นหรือการยอมจำนนต่อสภาพที่เสียเปรียบ นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่าการผสานระหว่างการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำกับการรุกภาคพื้นดินอย่างมีวินัย คือหัวใจของความสำเร็จในครั้งนี้ กองทัพไทยไม่ได้แยกการรบออกเป็นมิติติ แต่หลอมรวมทุกมิติให้ทำงานเป็นหนึ่งเดียว ในสมรภูมิที่การตัดสินใจและการควบคุมพื้นที่สำคัญคือ กุญแจชัยชนะยุทธบดินทร์ธรรมและภูผานาคาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความได้เปรียบที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการบุกอย่างหุนหัน แต่เกิดจากการวางหมากบนพื้นดินอย่างรอบคอบ จนฝ่ายตรงข้ามไม่อาจหาทางกลับคืนสู่เกมได้อีกต่อไป ท่ามกลางแรงกดดันจากแนวชายแดน ภาพที่ปรากฏขึ้นภายในประเทศกลับไม่ใช่ความโกลาหล หากเป็นความเป็นระเบียบและความพร้อมที่น่าประหลาดใจ จังหวัดบุรีรัมย์กลายเป็นศูนย์กลางของการจัดการวิกฤตที่สะท้อนพลังของสังคมไทยอย่างชัดเจน สนามแข่งระดับโลกถูกปรับบทบาทอย่างฉับไวให้เป็นศูนย์อพยพขนาดใหญ่ ทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การรับผู้ย้ายถิ่น การดูแลความปลอดภัย ไปจนถึงการจัดสรรอาหารและการแพทย์ สิ่งที่หลายฝ่ายจับตามองไม่ใช่เพียงโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่คือการประสานงานระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ที่ทำงานร่วมกันราวกับกลไกเดียว ความตื่นตระหนกถูกแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นว่ารัฐมีแผน มีการเตรียมพร้อม และไม่ทอดทิ้งประชาชน โมเดลบุรีรัมย์จึงไม่ได้เป็นเพียงแผนรับมือฉุกเฉิน หากเป็นภาพสะท้อนของความแข็งแกร่งทางสังคมในยามวิกฤต การตัดสินใจที่รวดเร็ว การสื่อสารที่ชัดเจน และการมีผู้นำในพื้นที่ที่ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ทำให้การอพยพกลายเป็นกระบวนการที่มีศักดิ์ศรี ไม่ใช่การหนีเอาตัวรอดอย่างไร้ทิศทาง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง มองว่าพลังของสังคมเช่นนี้คือส่วนเสริมที่สำคัญของอำนาจการป้องปรามทางทหาร เพราะสงครามสมัยใหม่ไม่ได้วัดกันเฉพาะในสนามรบ แต่ยังวัดกันที่ความสามารถของรัฐในการปกป้องประชาชน และรักษาเสถียรภาพภายใน เมื่อแนวหลังมั่นคง แนวหน้าก็ย่อมแข็งแกร่งตามไปด้วย ภาพของประชาชนที่ให้ความร่วมมือ อพยพอย่างเป็นระบบ และยังคงเชื่อมั่นในกลไกของรัฐ ได้ส่งสารสำคัญออกไปสู่สายตานานาชาติ ว่าประเทศไทยไม่ได้เตรียมพร้อมเพียงด้านอาวุธหรือยุทธศาสตร์ หากยังเตรียมพร้อมในฐานะสังคมที่รู้จักยืนหยัดร่วมกันในยามคับขัน ในสมการของความมั่นคง พลังเงียบของสังคมอาจไม่ปรากฏในรายงานทางทหาร แต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้มันได้พิสูจน์แล้วว่า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งไม่แพ้อาวุธใดๆ หลังม่านควันของการปะทะค่อยๆจางหาย สิ่งที่ปรากฏขึ้นเด่นชัดในสายตาประชาคมโลกไม่ใช่เพียงร่องรอยของการทำลายล้าง แต่คือภาพลักษณ์ใหม่ของกองทัพไทยที่ถูกเขียนขึ้นอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เคยถูกมองว่าเป็นกองกำลังซึ่งมุ่งเน้นการตั้งรับและปกป้องอธิปไตยตามขอบเขตดินแดน วันนี้กองทัพไทยถูกจับตามองในฐานะผู้ถือครองอำนาจการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป สถาบันวิจัยด้านความมั่นคงและนักวิเคราะห์ทางทหารในหลายประเทศ เริ่มปรับกรอบการประเมินใหม่ ภาพของกองทัพไทยไม่ได้ผูกติดอยู่กับปริมาณกำลังพลหรือจำนวนยุทโธปกรณ์ แต่เชื่อมโยงกับความสามารถในการบูรณาการเทคโนโลยี การข่าว และการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์เข้าด้วยกันอย่างแนบแน่น นี่คือคุณลักษณะของกองทัพสมัยใหม่ ที่โลกให้ความสำคัญ สิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับนานาชาติ ไม่ใช่การแสดงแสนยานุภาพอย่างโอ้อวด หากเป็นการใช้พลังอย่างมีขอบเขต มีเป้าหมาย และมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน การปฏิบัติการที่เด็ดขาดแต่จำกัดความเสียหาย ได้สะท้อนถึงวุฒิภาวะในการใช้กำลังทหาร ซึ่งแตกต่างจากภาพจำของสงครามแบบเก่าในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ กองทัพไทยเริ่มถูกมองว่าเป็นเสาหลักด้านความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บทบาทนี้ไม่ได้เกิดจากการประกาศตัว หากเกิดจากการกระทำที่ทำให้ประเทศรอบข้างและมหาอำนาจ ต้องนำมาคำนวณในสมการความมั่นคงใหม่ทั้งหมด ภาพลักษณ์ใหม่ที่ก่อตัวขึ้นนี้ ส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นในระยะยาว ทั้งในมิติการทูต การลงทุน และความร่วมมือด้านความมั่นคง กองทัพไทยได้ก้าวออกจากเงาของคำว่ารัฐกันชน และยืนอยู่ในตำแหน่งของผู้กำหนดสมดุลอย่างเงียบงัน และในโลกที่อำนาจถูกวัดจากความสามารถในการยับยั้งความขัดแย้งมากกว่า การยั่วยุให้เกิดสงคราม ภาพลักษณ์ใหม่นี้เอง คือหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทย เมื่อเรื่องราวทั้งหมดถูกนำมาวางเรียงต่อกันอย่างเป็นระบบ สิ่งที่ปรากฏชัดเจนที่สุดไม่ใช่ภาพของอาวุธล้ำยุคหรือเทคโนโลยีที่น่าตื่นตะลึง หากคือสารเชิงยุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยตั้งใจส่งออกไปยังโลกภายนอก นี่ไม่ใช่การอวดอำนาจ แต่คือการย้ำเส้นแดงอย่างสงบนิ่ง ว่าจะไม่ยอมให้การละเมิดอธิปไตยเกิดขึ้น โดยปราศจากต้นทุนที่หนักหน่วง สิ่งที่หลายฝ่ายเรียกว่าอาวุธลับที่เหนือกว่านิวเคลียร์ อาจไม่ใช่เพียงเครื่องมือทางกายภาพที่จับต้องได้ หากคือการผสมผสานของวิธีคิด ความกล้าตัดสินใจ และความสามารถในการสร้างสรรค์นวัตกรรมภายใต้ข้อจำกัด ประเทศไทยไม่ได้เลือกเส้นทางของการเผชิญหน้าแบบยืดเยื้อ แต่เลือกใช้พลังอย่างแม่นยำ เพื่อทำลายเจตจำนงในการทำสงครามของฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ต้นน้ำ สารที่ถูกส่งออกไปนั้นชัดเจน ประเทศไทยไม่มุ่งหมายชัยชนะที่แลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาล แต่ต้องการสันติภาพที่เกิดจากการป้องปรามอย่างมีประสิทธิภาพ การแสดงศักยภาพในครั้งนี้จึงไม่ได้มุ่งทำลายชีวิต หากมุ่งทำลายความสามารถและความตั้งใจ ที่จะก่อความขัดแย้งต่อไป ในมิติของภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์นี้ได้ยกระดับบทบาทของไทยขึ้นมาอย่างเงียบงัน จากผู้ที่เคยถูกมองว่าอยู่ท่ามกลางแรงกดดันของมหาอำนาจ กลายเป็นผู้ที่สามารถกำหนดกรอบความมั่นคงของตนเองได้ด้วยศักยภาพภายใน นี่คือการเปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกกำหนด เป็นผู้ร่วมกำหนดกติกา ท้ายที่สุดแล้ว วุฒิภาวะทางยุทธศาสตร์ คือสิ่งที่โลกได้รับรู้จากเหตุการณ์นี้ การรู้ว่าเมื่อใดควรใช้พลัง และเมื่อใดควรหยุด คืออำนาจที่แท้จริงยิ่งกว่าอาวุธใดๆ และในบริบทนี้ วุฒิภาวะนั้นเองคืออาวุธจริงของประเทศไทย อาวุธที่ไม่จำเป็นต้องประกาศ แต่ทำให้ทุกฝ่ายต้องรับรู้และคำนวณอย่างรอบคอบก่อนจะก้าวล้ำเส้นอีกครั้ง